สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมณนนท์ อินทนนท์ครับถ้าพูดถึงพื้นที่ดินนะครับของเขตภาคอีสานนะครับหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งก็อยู่ในเขตความรับผิดชอบนะครับของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 4 นั้นมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแต่มีคำถามไหมครับว่าทำไมนะครับผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรนั้นเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีผลผลิตที่ค่อนข้างต่ำนะครับแต่ในปัจจุบันนี้ผลผลิตนั้นมีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็คือทางกรมพัฒนาที่ดินเองครับได้ใช้นโยบายนะครับแล้วก็กลยุทธ์ต่างๆนั้นเข้าไปพัฒนาพื้นที่พลิกฟื้นผืนดินให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถที่จะกลับมาทำการเกษตรได้อีกครั้งหนึ่งจะมีนโยบายอย่างไรนะครับมีโครงการอะไรบ้างนั้นวันนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านเข้มแข็งยุติธรรมดำรงท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินมานั่งพูดคุยกับเราในวันนี้ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
อยากจะเรียนสอบถามท่านย้อนไปนิดนึงนะครับว่าในเขตของภาคอีสานหรือว่าในเขตของเขต 4 นั้นนะครับก่อนหน้านั้นเจอกับปัญหาอะไรบ้างครับ
ทรัพยากรดินแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาไปตามแต่ละจุดของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านดินเค็มซึ่งอยู่แถวบริเวณจังหวัดร้อยเอ็ดศรีสะเกษนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ของรอยต่อของทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งกรมที่ดินก็ได้เข้าไปบริหารจัดการนะครับด้านบนก็จะมีปัญหาในเรื่องของดินตื้นเป็นดินลูกรังนะครับ
ครับ อืม ครับ
ส่วนมาด้านล่างสุดเลยคืออุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรตรงนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของดินทรายแต่ในการที่จะเอาชนะธรรมชาติโดยเฉพาะเรื่องของทรัพยากรดินเนี่ยถามว่ายากไหมยากครับแต่เราสามารถที่บริหารจัดการได้
ครับ ครับ
ถ้าตรงไหนมีปัญหามากนะครับเมื่อคำนวณดูแล้วเนี่ยไม่คุ้มกับทุนที่จะลงไปเนี่ยเราก็จะสงวนพื้นที่ปัญหานั้นเอาไว้
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นปัญหาที่บริเวณไหนที่มีดินเค็มจัดนะครับบริเวณนี้เราคงไม่ไปจัดการอะไรมากครับ
อืม อืม
เราคงไม่แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนำดินทรัพยากรดินตรงนั้นมาใช้ในการทำประโยชน์เรื่องการเกษตรเนื่องจากว่า
ครับ
จะต้องลงทุนสูงแต่เราจะสงวนพื้นที่ตรงนี้ไว้แล้วก็ ไม่ให้เขาแพร่กระจาย ไม่ให้ความเค็มของดินแพร่กระจายออกไปเนื่องจากว่าเมื่อแพร่กระจายแล้วเนี่ยมันจะทำให้บริเวณรอบๆข้างเนี่ยเกิดปัญหาไปด้วยนะครับส่วนตรงไหนที่มีความเค็มปานกลางหรือเค็มน้อยเราสามารถที่จะเข้าไปบริหารจัดการได้เข้าไปปรับปรุงได้ตรงนี้เราก็ไปทำให้ได้
อืม อืม อืม
หรืออย่างบริเวณไหนเป็น
อืม
ทรัพยากรดินตรงนั้นเป็นดินทรายนะครับเราก็เข้าไปปรับปรุงในเรื่องของการเพิ่มปริมาณของอินทรีย์วัตถุเพิ่มปริมาณของธาตุอาหาร
ครับ ครับ อืม
หรือแม้กระทั่งเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ นะครับเราปรับปรุงทางด้านชีวภาพให้กับดินให้ดินบริเวณนั้นเนี่ยฟื้นขึ้นมาเป็นดินที่มีชีวิตเหมือนอย่างที่เขาเคยเป็นคงจะเคยได้ยินในเรื่องของทุ่งกุลาร้องไห้
อืม ครับ
นะครับเราเข้าไปบริหารจัดการระบบน้ำจนเมื่อก่อนเนี่ยบริเวณนั้นเป็นพื้นที่ดินเค็มนะครับไม่สามารถที่จะ
ครับ
ให้ผลผลิต ข้าวได้แต่ทุกวันนี้หลังจากที่เราเข้าไปบริหารจัดการเรื่องน้ำนะครับเอาพืชปุ๋ยสดเข้าไปใช้นะครับ
ครับ ครับ
ผลปรากฏว่าณวันนี้ทุ่งกุลาร้องไห้
ปลูกข้าวได้ดี
เป็น พื้นที่ที่ปลูกข้าวหอมมะลิ 105 ที่ดีที่สุดในโลก
อืม
ผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นผลงานของกรมพัฒนาที่ดินชิ้นหนึ่ง
ครับ
ในการที่เราเข้าไปปรับปรุงบำรุงดินในบริเวณทุ่งกุลาร้องไห้ครับ
ครับผมอย่างเช่นในปี 2559 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในพื้นที่ของภาคอีสานเนี่ยจะเจอเรื่องของปัญหาความแห้งแล้งค่อนข้างหนักเลยทีเดียวตรงนี้เนี่ยนะครับทางกรมพัฒนาที่ดินเข้าไปมีบทบาทอย่างไรในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรบ้างครับ
ครับนอกจากกรมพัฒนาที่ดินจะดูทรัพยากรดินด้านการเกษตรของประเทศแล้วเนี่ย
ครับ
งานอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นงานหลักของกรมเช่นเดียวกันก็คือในเรื่องของการดูแลเรื่องทรัพยากรน้ำ
ครับ
นะครับเราหา แหล่งน้ำทดแทนให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะในพื้นที่ซึ่งอยู่นอกเขตชลประทานนะครับเนื่องจากว่าเขตชลประทานกรมชลประทานดูแลอยู่
ครับ
แต่บริเวณซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมและอยู่นอกเขตพื้นที่ชลประทานเนี่ยกรมพัฒนาที่ดินเรามีโครงการอยู่3โครงการหลักๆในการที่จะดูแลทรัพยากรน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับ ครับ
อันแรกก็เป็น โครงการแหล่งน้ำเพื่อการอนุรักษ์เรือน้ำตรงนี้กรมพัฒนาที่ดินจะเข้าไป ช่วยพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กซึ่งอยู่ตามท้องที่ต่างๆเป็นที่สาธารณประโยชน์อยู่นอกเขตชลประทานนะครับโครงการที่2เราเรียกว่าเป็นโครงการแหล่งน้ำชุมชน
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะลักษณะคล้ายๆกับ โครงการแหล่งน้ำเพื่อการอนุรักษ์น้ำแต่จะมีขนาดใหญ่กว่า
ครับ
นะครับและสิ่งที่พิเศษกว่านั้นก็คือจะต้องมีการบริหารจัดการน้ำโดยมีกลุ่มใช้น้ำ
อื
นะครับมีเกษตรกรดูแล
ม ครับ
เราไปสร้างระบบให้เราไปขุดบ่อให้นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องของการจัดการน้ำเนี่ยต้องดูแลกันเอง
อื
นะครับ
ม
บริหารจัดการเองโดยมีกรมให้ดินเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ของเราจะเป็นพี่เลี้ยงดูแลให้นะครับ
ครับ ครับ
โครงการที่3โครงการนี้ผมคิดว่าเอ่ยมาเนี่ยพี่น้องเกษตรกรคงรู้จักกันดีโครงการแหล่งน้ำขนาดเล็กในไร่นานอกเขตชลประทานหรือที่เรารู้จักคือโครงการบ่อจิ๋ว
อ๋อ
นะครับบ่อซึ่งมีขนาด
ครับ
1,260 ลูกบาศก์เมตรนะครับ
ครับ
ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นการเติมเต็มให้กับพี่น้องเกษตรกรรายย่อยนะครับเนื่องจากว่าเราจะเข้าไปขุด สระน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นรายบุคคลนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของของท่านเลยแต่ก็จะมีสิ่งที่พิเศษนิดนึงก็คือว่าเกษตรกรที่จะประสงค์จะได้รับการ
ครับ อืม อืม
ให้เราไปขุดให้เนี่ยจะต้องเสียเงินสมทบให้กับเราจำนวน
ครับ
2,500 บาทต่อ1บ่อ
ข้อหนึ่งบอก
ครับเพราะเนื่องจากว่าเราเคยขุดให้ฟรีครับแต่ก็ของฟรีก็คือดูเหมือนไม่มีค่าแต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรร่วมด้วยช่วยกับทางราชการนะครับ
ครับ ไม่ค่อยดูแล อืม ครับ
ออกเงินช่วยสมทบให้ 2,500 บาทเนี่ยก็ดูจะมีความเป็นเจ้าของแล้วก็คงจะรักบ่อน้ำของตัวเองในการที่จะ
อืม ครับ
ดูแลรักษาไม่ให้มันตื้นเขินนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยกรมที่ดินเราทำมาตลอดนะครับตั้งแต่ปี
อืม ครับ
2548 นะครับณตอนนี้เนี่ยเราขุดบ่อน้ำขนาดเล็กที่ว่านี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรก็ร่วม 400,000 บ่อนะครับและโครงการนี้เราก็ยังยืนยันที่จะทำอยู่
อืม ครับ
นะครับในส่วนของทั้งประเทศในภาพรวมของปี 2560 เนี่ย
ครับ
เรามีเป้าหมายอยู่ที่ 44,000 บ่อ
ครับ
สำหรับในพื้นที่ของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 4 เนี่ยเรามีเป้าอยู่ประมาณสัก 9,600 บ่อ
ครับ
นะครับที่จะดำเนินการให้ในปี 2560 นี้ครับ
อืมครับผมเห็นล่าสุดนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านได้ลงไปพื้นที่แปลงใหญ่ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับทางกรมพัฒนาที่ดินเองเนี่ยนะครับได้เข้าไปมีบทบาทอะไรในโครงการนี้บ้างครับ
ท่านลงไปดูงานเป็นการต่อยอดการเกษตรแปลงใหญ่ครับแต่เป็นงานเกษตรแปลงใหญ่ประชารัฐเกษตรสมัยใหม่
อืม
ชื่อนี้ดูจะยาวแต่ในเนื้อความของชื่อจะมีความหมายอยู่เกษตรแปลงใหญ่ก็คือเกษตรที่ผมได้เรียนให้ทราบเมื่อกี้คือการรวมกลุ่มของพี่น้องเกษตรกร
ครับ ครับ
ประชารัฐก็คือในเรื่องของตอบสนองนโยบายของทางรัฐบาลนะครับในเรื่องที่จะให้3ส่วนมารวมกันทำงานหนึ่งเดียวนะครับหนึ่งนั้นก็คือหน่วยราชการ
อืม อืม ครับ
2ก็คือพี่น้องเกษตรกรหรือพี่น้องประชาชนและ3ก็คือหน่วยงานเอกชนรวมกัน3ส่วนทำงานหนึ่งเดียวเรียกว่าประชารัฐนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนคำที่3เกษตรสมัยใหม่ตรงนี้ก็คือการนำ แนวความรู้ในด้านการทำเกษตรสมัยใหม่ทุกหน่วยงานทุกอนูเข้ามารวมกันในการบริหารจัดการพื้นที่นั้นๆไม่ว่าจะปลูกพืชชนิดใดหรือผลิต
ครับ
อาหารอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะใช้หลักวิชาการเทคโนโลยีสมัยใหม่มาร่วมการบริหารจัดการก็รวมเป็นแปลงใหญ่ประชารัฐเกษตรสมัยใหม่
ครับ อื
มาถึงที่
ม
จังหวัดศรีสะเกษซึ่งลงไปตรวจงานกันนะครับที่ตำบลผักไหมอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยก็เป็นพื้นที่แปลงใหญ่ของจังหวัดศรีสะเกษในการที่จะปลูกข้าวครับเป็นพื้นที่ปลูกข้าวผืนใหญ่
ครับ ครับ ปลูกข้าว ครับ
มารวมโครงการอยู่ประมาณสัก 2,000 กว่าไร่นะครับมีพี่น้องเกษตรกรรวมกันอยู่ประมาณ200
โอ้
กว่ารายในส่วนที่กรมที่ดินเข้าไปได้ให้การสนับสนุนนะครับคือว่าเราเข้าไปศึกษาถึงปัญหาของพื้นที่ก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่าบริเวณแปลงใหญ่บริเวณแปลงนี้เนี่ยมีความเหมาะสมเช่นใดในการปลูกข้าวมีปัญหาอะไรบ้างซึ่งเราก็พบว่า พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมีความเหมาะสม นะครับปานกลางในการที่จะพัฒนาในการปลูกข้าวได้นะครับมันมีข้อจำกัดในเรื่องของเนื้อดินเนื่องจากเนื้อดินเป็นดินทรายและก็มักจะขาดน้ำ
ครับ อืม อ
นะครับเราก็เข้าไปบริหารจัดการกรมที่ดินก็เข้าไปช่วยแก้ปัญหาเราก็นำปัจจัยการผลิตเป็นสารปรับปรุงลงดินนะครับเรานำปูนมาเรานำโดโลไมต์เข้าไป
ืม ครับ ครับ
เพื่อแก้ความเป็นกรดของดินให้มีความเหมาะสมในการที่จะธาตุอาหารจะเป็นประโยชน์ต่อพืช
อืม
ลักษณะของดินทรายเราก็นำพืชปุ๋ยสดเข้าไป
ครับ
นะครับในการที่จะ นำพืชปุ๋ยสดเข้าไปปลูกนะครับและเมื่อถึงอายุ
ครับ
เวลาที่เขาออกดอกแล้วเราก็ไถกลบก็
อืม
คืนทั้ง ลักษณะทางกายภาพที่ดีขึ้น
ครับ
คืนทั้งธาตุอาหารให้ดีขึ้นนะครับเข้าไปอันนี้ในส่วนของการปรับปรุงลงดินซึ่งอยู่ในพื้นที่
ครับ
อันที่3ครับเราก็เข้าไปในการแนะนำให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยใช้เศษวัสดุสิ่งเหลือใช้ภายในท้องถิ่นของเขามาจัดตั้งเป็นธนาคารปุ๋ยอินทรีย์
ก็เรียกว่าเป็นเกษตรกรสมัยใหม่นะครับยุคนี้นั้นนะครับเกษตรกรนั้นไม่สามารถที่จะทำการเกษตรคนเดียวได้แล้วนะครับก็ใช้เทคโนโลยีต่างๆนั้นสามารถที่จะเข้าไปพัฒนานะครับในเรื่องของการทำเกษตรได้ด้วยและที่สำคัญหน่วยงานของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็พร้อมนะครับที่จะอยู่เคียงข้างกับพี่น้องเกษตรกรเช่นนะครับกับทางกรมพัฒนาที่ดินแห่งนี้นี่เองนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณท่านครับ
ครับ
กลับมาเจอกันใหม่นะครับในกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมณนนท์ อินทนนท์พร้อมกับท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ